ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะไปทริปกันที่ ด่านช่องจอมนะคะ แต่เราจะนำของ ทุกอย่างที่เห็นบนรถเนี่ยนี่นะคะเป็นคันรถที่เราทัวร์วันนี้ค่ะ เออก็จะมีหลายอย่างนะคะที่จะไปแจกน้องๆที่นักเรียนที่โรงเรียนต่างๆที่ พระครูที่จะนำเราไปนะคะก็เราออก เราออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้านะคะ มาถึงนี่ก็ขณะนี้เวลาประมาณ แปดโมงห้านาทีแล้วนะคะ ก็จะมีของที่จะนำไปแจกก็มีไอศครีมขนมปังแล้วก็พวกเสื้อผ้า จะเป็นพวกแตงโมแล้วก็มันสำปะหลังด้วยค่ะ
นะซื้อเยอะดีกว่า
ของเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ ของเยอะแยะใช่เลยไหมแตงโมด้วย แล้วก็เราตอนนี้เราจะไปประมาณห้าคนค่ะ ก็จะมีสาวินี เราแล้วก็พี่ไหมแล้วก็ลุงแล้วก็ พระครูค่ะ จบแค่แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วจะรายงานต่อไป